เก็บไข่นะครับ แล้วก็ มาให้อาหารไก่นะครับผม ไก่กำลังโมโหหิวนะครับ ห่วงวักวักกันนะครับผม ก่อนอื่นเรากะไปเอา หัวอาหารนะครับ
เห็นว่าเดินตามมาหน่อยนะ อะไร โวยวาย
กลับมาแล้วเหรอคะคุณประหยัด อย่ามาทำขึ้นเสียงกับฉันนะไม่งั้นคุณตาย แล้วผมอารมณ์เสียอะไรอีกแล้ว ค่ะ ยอมรับว่าอารมณ์เสีย นั่งลงก่อนสิคะคุณ ทอมยืนค้ำหัวฉันอยู่นั่นแหละ
นั่งละ ทีนี้คุณมีอะไรก็ว่ามา กำลังตั้งอกตั้งใจฟังอยู่เลย
ตาหมอกอะคงจะมาแต่งงานกับยายพิงลูกเราไม่ได้แล้วค่ะ
พุ่นน่ะ หุ่มมาพี่เหมือนเลย
ตาหมอกอะพบอุบัติเหตุขับรถชนต้นไม้จนตัวเองอะต้องกลายเป็นเจ้าชายนิทราไปเสีย
มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าคะ
ปรุง ปรุงอาหารให้ไก่กินครับ
โอ้แสงเทพ
ไม่มีครับ หัวอาหารครับ
อย่างที่บอกไปแหละค่ะ
แค่เติม
งานแต่งงานอาจล้มเลิก
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หากยายพิงอะ
แค่เติมโปรตีนนิดหน่อย
ไม่ยอมทำตามข้อเสนอของทางฝ่ายคุณอบเชยกับคุณประหยัด
สองคนนั่นนะเขาเสนออะไร
ให้ตาหมอกทำพิธีแต่งงานกับยายพิงแทนตาหมอก
อะไรนี่นะ โอ้ ถ้าจัดที่มาเป็นน้อง
โวยวายแล้วหนึ่ง พุ่นน่ะพุ่นน่ะอู้พุ่นน่ะเพิ่นบินน่ะ
แต่ตรงที่ยายพิงอะไม่ยอมแต่งงานสิคะ นี่ก็ร้องไห้จนหลับไปเลย
ตอนนี้ยายพิงค์นะยังไม่ยอม แต่หากยายพิงค์รู้ความจริงว่า
เร็วหน่อยหนูหิว
ยายพิงค์คงต้องยอมแน่ คุณต้องพยายามพูดให้ลูกเข้าใจ
ได้ยินเสียงนกนางแอ่นไหมคะ เราเลี้ยงนกนางแอ่นด้วย อันนี้ทุ่งนา เห็ดนาน้ำเด้อค่ะ เห็ดนาน้ำ อ๋อไม่แม่นละ นี่บ้านนกนางแอ่น
เอาแหนแดงนะครับ มาคลุกเคล้า กับ หัวอาหารนะครับ ถ้าเราแต่แหนแดงให้ไก่มันก็จิกนิดเดียวนะครับ ให้กินควบคู่ไปกับหัวอาหารนะครับ
ได้ยินเสียงห้องอยู่อะ <laughs> น้องไก่ห้องแล้ว ตามแล้วนะคะ ตามแล้วหนึ่ง
โอ้โห ลูกรักของแม่ ช่างเป็นลูกที่ดีซะจริง ยอมเสียสละ เพื่อพี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นแล่นไปหับนะจ๊ะ
เพื่อพ่อ และคุณแม่ แล้วก็ทุกคนในบ้านซะจริงๆ
จิกขาเลย
แล้วคุณแม่ครับ ผมต้องทำยังไงต่อไปครับคุณแม่
ก็ ไปลองชุดที่พี่หมอเขาตัดไว้เลยจ้ะ
อืม
สวมชุดคุณหมอเลยครับคุณแม่
อืมจ้า เพราะตัดใหม่ยังคงไม่ทันแล้วล่ะ เหลือเวลาอีกแค่เพียงสองวันเท่านั้น
ครับคุณแม่บัญชาการอะไรผมพร้อมเสมอครับที่จะไปทำเพื่อตอบแทนพระคุณของคุณแม่ครับ
อืมจ้า ไม่ชื่นใจกับเมฆของแม่ซะเหลือเกิน เราไปร้านลองชุดกันเลยนะ หากไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไขแล้ว ก็รับชุดกลับบ้านกันเลยนะจ๊ะ
ครับคุณแม่
อ้วนน่ะ ฟังเพลงพร้อมเด้อค่ะ แล้วก็ติดไฟไว้ให้ด้วย นี่จ้ะ คันหาโมงแลง หาโมงครึ่งก็จะติด ไฟก็จะติดไล่แมลงให้น้องไก่
พี่เข้ม พี่เข้ม อยู่ไหมพี่เข้ม
โย ราตรีเหรอ
จ้ะฉันเอง
เดินเข้ามาในบ้านก่อนเนี่ย
จ้ะ
มันทำให้ฉันงงหนักเข้าไปอีกแล้วว่ามาที่ว่างง
ตอนนี้เรากำลังจะไปเก็บไข่อีกมือหนึ่งนะครับผม
ฟังคุณแม่กับคุณผู้หญิงคุยกัน
มื้อนี้วันอาทิตย์นะครับผม
นี่ แม่หนังนี่นี่เอ็งนี่มันเสียมารยาทจริงๆเลยแอบฟังเจ้านายก็คุยกันได้ยังไงเนี่ยฮะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งขัดสิพี่เข้มฟังฉันก่อน
เออไม่ขัดก็ได้เว้ยงั้นว่ามา
ทำไมคุณผู้หญิงถึงต้องให้คุณเมฆแต่งงานกับคุณพิงด้วยนะ
อ่านี่ครับผม หนึ่ง
ทั้งที่คุณพิงอ่ะก็เป็นคู่หมั้นของคุณหมอก
สอง บักใหญ่แล้วครับ
แหม เสียงดังขึ้นมาเชียวที่อยากเข้าใกล้ด้วย
ป๊าดใหญ่ขนาดเลยจ้ะ
สาม
สนใจสิท่าทีแรกทำเป็นไม่สนใจแล้วทำไมตอนเนี้ยถึงตื่นเต้นจังล่ะพี่เข้ม
สี่ ห้า
ใครมันที่ทำให้ข้าตื่นเต้นขึ้นมา
ว่าหาก็ไข่ออกมาแล้ววะน่ะ
แล้วอย่ามาทำเล่นตัวไม่อยากพูด
ไข่สดๆเลยเด้น่ะ
หก
จะนะนางลาตีไม่งั้นเจอแน่ๆเลย
ฉันน่ะไม่เล่นตัวหรอกแค่
อ่า
อ้าว
พูดเรื่องเจ้านายจนเนื้อ
อันเล็กมี
เจ็ด
ตัวฉันสั่นไปหมดแล้ว
แปด
รู้ไหมว่าเพราะอะไรคุณผู้หญิงถึงคิดให้คุณเมฆแต่งงานกับคุณพิงแทนคุณหมอกอะฮะ
เก้า
เท่าที่ฉันแอบฟังมานะคุณหมอกเธอประสบอุบัติเหตุขับรถชนต้นไม้น่ะ
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง
ปะโถ
สิบสาม
เอ้ย ช่างน่าสงสารอะไรขนาดนี้
สิบสี่
ใช่น่าสงสารจะแต่งงานอยู่แล้วเชียว
สิบห้า สิบหก
แค่ขับรถชนต้นไม้ทำไมถึงต้องเปลี่ยนตัวเจ้าบ่าวด้วย
สิบเจ็ดหน่วยครับผม
อืมเท่าเท่าเมื่อวานเลยเมื่อวานก็สิบเจ็ดลูก
วะนาง หรือคุณหมอกไม่สามารถขอพิธีแต่งงานได้
เมื่อวานสิบแปด
สิบเจ็ดฟองเมื่อวานน่ะ
ต้องแล้วจ้า คุณหมอกอ่ะต้อง
เบิ้งครับ
ป้าดหน่วยใหญ่แท้ใหญ่วะค่ะ
โดนเป็นเจ้าชายนิทรา
งัดบุรุงครับ
ขนาดนั้นเชียวเหรอวะ
นี่อะไร
โอ้สุดยอด
ก็ใช่สิเพราะเหตุผลอันเนี้ยแหละ
สิบเจ็ดฟองนะครับผมวันนี้
คุณผู้หญิงถึงขอร้องให้คุณเมฆแต่งงานกับคุณพิงแทน
อุ้ยสำหรับเมฆนะ ไม่ต้องถึงขอร้องหรอกอยากแต่งกับคุณพิงจนเนื้อตัวสั่นแล้ว
คุณดาเพิ่นหิว
ฮะ ว่าอะไรนะพี่เข้มเมื่อครู่เนี้ยพี่เข้มพูดว่าอะไรนะ
เนาะถ่ายแสงเพื่อเขา
อืม
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรนางลาตี
นี่น้องไก่
แต่ฉันได้ยินนะพี่เข้มบอกว่าคุณเมฆดีใจที่ได้แต่งงานกับคุณพิงจนเนื้อตัวสั่น
ปริง ปิดไปก่อน
นั่นก็หมายความว่า
เดี๋ยวเพิ่นสิออก
คุณเมฆหลงรักคุณพิงมานานแล้วสิพี่เข้มใช่ไหมจ๊ะ
ตริง ตามมาดูตามมาดู
อย่านิ่งไปสิพี่เข้มคุณเมฆหลงรักคุณพิงใช่ไหมจ๊ะ
ป้าดหน่วยนั่นใหญ่ค่ะอีหลีเนาะจ้ะ เอามาเป็นแฝดบ่พ่อ
จากแล้ว
เออ
พี่เข้มไม่ความร่วมมือนะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะบ่น้อยล่ะค่ะความสุขเยอะๆของคุณต้นเลยค่ะอ่าเดี๋ยวยังไงจะพาชมในคลิปหน้านะคะ วันนี้บายบา
ครับสวัสดีครับผม
ย